ตอนนี้เราอยู่ในคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Batman The Enemy Within ครับ คลิปนี้จะพูดถึง episode ที่ 5 episode สุดท้ายของเกม Batman Enemy Within เหมือนคลิปที่แล้วนั่นแหละครับ แต่ว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แนะนำให้ดูคลิปที่แล้วให้จบก่อนเข้ามาดูคลิปนี้ครับ เพราะจุดสำคัญบางจุดที่ผมพูดในคลิปที่แล้ว ผมจะพูดแค่ผ่านๆเพื่อความรวดเร็วนะครับ ในช่วงท้ายของตอนที่ 4 ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนทางเลือกจากการสงสัยว่าจอห์นฆ่าเจ้าหน้าที่เอเจนซี่หรือเปล่า และบอกให้เขาไปมอบตัว กลายเป็นไว้ใจและเข้าข้างเขาสุดๆ บรูซกับจอห์นก็จะไม่สู้กัน และเดินทางไปห้ามฮาร์ลีย์ด้วยกันแทนครับ ซึ่งบรูซจะเข้าไปเจรจากับฮาร์ลีย์แต่เธอจะไม่ฟัง ทำให้จอห์นขอเข้าไปคุยแทน เพราะเขาคือคนที่รู้จักเธอดีที่สุด อแมนดาจะไม่ไว้ใจจอห์นเลยครับ และคิดจะเข้าไปจัดการเรื่องนี้เองหลายครั้ง ซึ่งเราต้องขวางเธอทุกครั้ง
You gotta be kidding. This is going south. We're gonna shut this down right now.
If we interfere now, we could push her right back into Harley's arms.
If we don't, everyone on this bridge will die. Stand by to move in, people. Alpha Team, move in to flank. What the hell do you think you're doing?
You gotta trust him, Waller. I'm telling you, he'll come through.
สุดท้ายครับ จอห์นจะสามารถแย่งตัวจุดระเบิดและไวรัสจากฮาร์ลีย์ได้สำเร็จจริงๆ แต่พออแมนดาขอไวรัส จอห์นกลับไม่ยอมให้ เพราะเขามองว่าไวรัสเป็นสิ่งชั่วร้าย ไม่มีใครควรได้มันไปทั้งนั้น อแมนดาเลยคิดจะยิงจอห์นเพื่อแย่งมันมา แต่บรูซเข้ามาห้ามเอาไว้ ทำให้อแมนดาสั่งให้คนของเธอจัดการกับบรูซด้วย จอห์นเลยมองว่าเอเจนซี่เป็นคนเลว เลยกดระเบิดเพื่อจะฆ่าพวกนั้นซะ แล้วหนีไปพร้อมกับเชื้อไวรัส หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ episode ที่ 5 ครับ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น จอห์นก็ซ่อนตัวอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์เพื่อเตรียมตัว แล้วจอห์นก็ได้ตั้งแก๊งเล็กๆของตัวเองเพื่อสู้กับเอเจนซี่ ซึ่ง Batman ก็ตามมาจนถึงที่ที่ริดเลอร์เคยอยู่ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นที่ซ่อนของจอห์นไปแล้ว ซึ่ง Batman ต้องแอบเข้าไป เพราะเอเจนซี่ก็ตามล่าเขาอยู่เหมือนกัน Batman เข้ามาขวางไม่ให้เอเจนซี่ทำร้ายคนของจอห์น แต่พวกนั้นกลับหันมายิง Batman แทน ทำให้จอห์นต้องออกมาช่วย และเปลี่ยนมาใช้ชื่อโจ๊กเกอร์เป็นชื่อฮีโร่เหมือนกับที่บรูซใช้ชื่อ Batman ในการต่อสู้เขาคิดว่าเขาทำอย่างที่ Batman ทำสู้โดยการขว้างบูมเมอแรงเหมือนกัน แต่ Batman จะเล็งไปที่การปลดอาวุธครับ ขณะที่โจ๊กเกอร์ขว้างเพื่อให้ศัตรูบาดเจ็บ แต่ฝ่ายเอเจนซี่มีอาวุธลับ นั่นก็คือเบนที่ใช้อุปกรณ์ใหม่ของเอเจนซี่ทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้น และถูกใส่ปลอกคอเพื่อให้ทำตามคำสั่ง ซึ่ง Batman กับโจ๊กเกอร์ก็ร่วมมือกันจนเอาชนะมาได้ เบนเชื่อคำพูดของอแมนดาและคิดว่าโจ๊กเกอร์เป็นคนฆ่าริดเลอร์ แต่โจ๊กเกอร์ปฏิเสธและคิดจะฆ่าเบนทิ้ง Batman เลยเข้ามาขวางแล้วบอกว่าเป็นฮีโร่จะฆ่าใครไม่ได้ และเขาก็หนีไปด้วยกัน Batman บาดเจ็บจากการต่อสู้ เขาเลยโทรเรียกอัลเฟรดให้มาทำแผลให้ ดูเหมือนว่าอัลเฟรดจะไม่ไว้ใจโจ๊กเกอร์เท่าไหร่ครับ และบอกให้ Batman ระวังตัวดีๆ แต่แล้วอแมนดาก็ติดต่อเข้ามา เธอบอกว่าเธอต้องการตัวโจ๊กเกอร์กับเชื้อไวรัส ไม่งั้นเธอจะประกาศให้โลกรู้ว่าบรูซเวนคือ Batman แล้วนัดเจอกันที่ดาดฟ้าของสถานีตำรวจในอีก 2 ชั่วโมง Batman เลยตัดสินใจทำลายเชื้อไวรัสนั้นซะอแมนด้าจะได้เลิกตามโจ๊กเกอร์เรื่องจะได้จบซึ่งโจ๊กเกอร์ดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยครับแต่สุดท้ายเขาก็ยอมหลังแก้ปัญหาให้โจ๊กเกอร์เสร็จบรูซก็ติดต่อเจ้าหน้าที่อเวสตาขอให้เธอบอกข้อมูลอะไรที่เขาสามารถใช้ต่อรองกับอแมนด้าได้ทั้งคู่เลยนัดเจอกันในอีก1ชั่วโมงซึ่งเธอก็ให้ข้อมูลงานสกปรกที่อแมนด้าเคยทำมันมากพอที่จะทำให้เธอโดนปลดจากตำแหน่งได้เลยแต่อแมนด้าดันรู้ตัวและตามขึ้นมาพร้อมลูกน้องใหม่ของเธอนั่นก็คือฮาร์ลีย์เบนและแคทวูแมน Batman เลยขู่ว่าจะใช้ข้อมูลที่ได้มาทำให้อแมนด้ายอมรับปากว่าจะยกทีมออกจากก็อตแทม แต่ Batman ขอให้เธอปล่อยตัวแคทวูแมนด้วยซึ่งเธอขอแลกตัวแคทวูแมนกับโจ๊กเกอร์แต่ Batman ไม่ตกลง การเจรจาเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีครับแต่โจ๊กเกอร์ที่ Batman บอกว่าให้หลบอยู่ก็ออกมาเขามองว่าอแมนด้าเป็นวายร้ายตัวแม่และ Batman กำลังจะปล่อยเธอไปซึ่งเขารับไม่ได้ทำให้ Batman และโจ๊กเกอร์ต้องสู้กับเบนและฮาร์ลีย์ส่วนแคทวูแมนถูกสั่งให้รออยู่เฉยๆ แต่พอโจ๊กเกอร์พยายามหาจังหวะฆ่าอแมนด้าอยู่ตลอดทำให้ Batman ต้องห้ามเขาด้วยและแย่งตัวควบคุมของปลอกคอมาได้แต่คนของเอเจนซี่ก็ตามขึ้นมาพร้อมตัวควบคุมอันใหม่ คราวนี้อแมนด้าเลยสั่งให้เบนกับฮาร์ลีย์จัดการโจ๊กเกอร์ส่วนแคทวูแมนไปสู้กับ Batman ซึ่งเธอไม่อยากสู้แต่ว่าจำเป็นต้องทำ โดยจำนวนที่ต่างกันทำให้ Batman กับโจ๊กเกอร์สู้ไม่ได้แต่โจ๊กเกอร์กลับใช้ระเบิดจนตึกถล่มโจ๊กเกอร์จับตัวอแมนด้าไปได้ส่วน Batman ตกลงไปโดนเหล็กเสียบในฉากระเบิดเมื่อกี้นี้ครับเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะช่วยแคทวูแมนหรือว่าเจ้าหน้าที่อเวสตาถ้าเราเลือกช่วยใครคนคนนั้นก็จะตามมาช่วย Batman ในฉากนี้ซึ่งผมเลือกแคทวูแมนไปเธอเลยลงมาพา Batman ที่กำลังจะหมดสติขึ้นแบทโมบิลและตั้งพิกัดกลับไปที่ถ้ำค้างคาว ฟื้นขึ้นมาอีกทีอัลเฟรดก็ทำแผลให้เขาเสร็จแล้วเรื่องของโจ๊กเกอร์ออกข่าวไปทั่วแต่บรูซก็ยังเชื่อในตัวเขาบรูซจึงจะกลับไปที่ซ่อนของโจ๊กเกอร์เพื่อหาเบาะแสซึ่งทิฟฟานี่จะขอไปกับ Batman เพื่อช่วยเขาในภารกิจนี้
Is this scary enough? Oh God, that's not how it's supposed to sound!
That needs some work.
ถึงแม้จะมีคดีติดตัวแต่ตำรวจก็อตแทมก็ยังไว้ใจ Batman อยู่แม้แต่จิมกอร์ดอนที่โดนปลดจากตำแหน่งไปแล้วก็ยังมาเขาเสียใจที่ก่อนหน้านี้ทำตัวงี่เง่าใส่ Batman ซึ่ง Batman ไม่ได้ว่าอะไรเพราะถึงจะงี่เง่าแต่เขาก็พยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากตรวจบูมเมอแรงที่โจ๊กเกอร์ใช้ทิฟฟานี่ก็รู้ว่ามันถูกสร้างที่โรงงานเอสเคมิคอลแต่ฮาร์ลีย์ก็โผล่มาเอเจนซี่ให้อำนาจเธอสำหรับการตามหาอแมนด้าทำให้เธอมีอำนาจเหนือกรมตำรวจเธออยากรู้ว่าโจ๊กเกอร์หนีไปซ่อนที่ไหนแต่ Batman ไม่ยอมบอกทำให้พวกเขาต้องสู้กับเธอแทนและจับตัวฮาร์ลีย์เอาไว้ได้ซึ่งเอเจนซี่ก็ไม่คิดจะกลับมาช่วยครับ หลังจากนั้น Batman กับทิฟฟานี่ก็ตรงไปที่โรงงานเอสเคมิคอลต่อ โจ๊กเกอร์คิดจะทรมานอแมนดาเพื่อให้เธอสารภาพสิ่งที่ทำแล้วฆ่าเธอซะ โจ๊กเกอร์เชื่อว่าอแมนดาฆ่าริดเลอร์และโบยความผิดให้เขา แต่เธอก็ปฏิเสธ โจ๊กเกอร์เลยจะเริ่มทรมานเธอ Batman เลยต้องมาขวางไว้ทำให้โจ๊กเกอร์พาอแมนดาหนีไป หลังจากเอาชนะลูกน้องของโจ๊กเกอร์ได้เขาก็รีบตามไปครับ โจ๊กเกอร์มองว่า Batman และอแมนดาก็แย่พอกัน ทั้งคู่ทำเรื่องเลวร้าย แล้วหลบหลังคำว่ายุติธรรม เขาเลยจะฆ่าอแมนดาซะ เพราะเธอฆ่าริดเลอร์ ทิฟฟานี่เลยสารภาพขึ้นมาว่าเธอเป็นคนใช้โดรนยิงยาพิษใส่ริดเลอร์เอง โจ๊กเกอร์เลยขว้างมุมแมลงใส่เธอทำให้บาดเจ็บ แล้วหนีไป แต่คนของเอเจนซี่ก็มาขวางเอาไว้
I believed in you, Batman. Like I never believed in anything. And it was all a lie!
John.
It's Joker!
หลังจากที่วิ่งไล่กันอยู่นาน Batman ก็จะต้อนเขาจนมุม และเอาชนะมาได้ ซึ่งคำพูดก็จะคล้ายๆกับอีกฉากจบหนึ่งครับ Batman จะยอมรับว่าโจ๊กเกอร์คือเพื่อน แล้วเขาก็สลบไป
Did you ever think of me as your friend? Like a true friend?
Of course. Of course you were my friend.
<laughs> You are one messed up guy.
ฟื้นขึ้นมาอีกที Batman จะอยู่บนรถพยาบาล และได้คุยกับอแมนดา ในเมื่อไวรัสถูกทำลายแล้ว โจ๊กเกอร์ก็ถูกจับแล้ว เอเจนซี่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ที่ก็อตแทมอีกต่อไป ส่วนเรื่องทิฟฟานี่ อแมนดายกให้ Batman เป็นคนจัดการเอง เธอยืนยันว่าทุกสิ่งที่เธอทำไป เธอทำเพื่อสิ่งที่ดีกว่า แต่ Batman ก็คิดว่าอแมนดาทำเกินไปอยู่ดี ทั้งคู่เลยทะเลาะกันอีกครั้งก่อนจะแยกย้ายไป กอร์ดอนเองก็ไม่ได้ตำแหน่งของเขาคืนครับ ถึงอย่างนั้น Batman ก็ยังอยากทำงานกับกอร์ดอนอยู่ ส่วนทิฟฟานี่ผมเลือกเหมือนเดิมนั่นก็คือให้เธอมาเป็นลูกศิษย์ แต่ถ้าหากเราเลือกที่จะจับเธอ เธอก็จะหนีไปเฉยๆครับ หลังจากที่กลับมาถึงบ้าน อัลเฟรดก็จะเตรียมตัวย้ายออก ซึ่งผมถือโอกาสเอาฉากจบอีกแบบหนึ่งมาให้ดูกันครับ
Alfred, wait. Would you stay? If I promised things would be different.
Is that a promise you can keep?
Like you said, there are a lot of ways to help. I'm sure the city could use a man of my talent and resources.
Are you sure about this?
I'll do whatever it takes to keep our family together, Al. Even this. So please, tell me you'll stay.
Well, maybe just one more night.
Visitor for John Doe.
Bruce!
ก่อนจะจากกันไปครับผมขอพูดถึงความรู้สึกของฉากจบทั้ง2แบบที่ได้เล่นไปหน่อย หลายคนอาจจะมองว่าฉากจบแรกที่ผมเล่นไปมันออกมาแย่เพราะว่าคนตายเยอะนะครับตอนที่ผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นแบบที่2ผมก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะตอนที่เล่นกับความรุนแรงที่โจ๊กเกอร์ทำครับแต่พอผมมาเล่นฉากจบที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยผมกลับรู้สึกแย่กว่าเดิมซะอีกมันไม่ใช่ Batman แบบที่ผมตั้งใจเอาไว้สุดๆเลยนะครับสำหรับผมการที่ Batman กลายเป็นคนแบบนี้เป็นคนที่ปฏิเสธความจริงตรงหน้าทั้งที่รู้แล้วเข้าข้างอาชญากรอย่างไม่ลืมหูลืมตามันไม่ใช่ Batman ของผมเลยครับสำหรับตัวผมที่มีภาพ Batman อยู่ในใจอยู่แล้วการเห็น Batman เป็นแบบนี้มันน่าผิดหวังมากกว่าตอนที่ผมมองโจ๊กเกอร์เป็นเพื่อนแต่อยากให้เขามอบตัวซะอีกแต่เรื่องนี้มันแล้วแต่มุมมองครับเอาจริงๆเนี่ยมันก็เลวร้ายทั้งสองทางนะซึ่งผมชอบตัวเลือกแบบนี้มากกว่าที่ถูกหรือผิดไปเลยดีหรือเลวไปเลยแบบที่หลายๆเกมเป็นกันผมคิดว่าการที่ทั้งสองทางเลือกไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าทางไหนดีกว่าทางไหนอย่างชัดเจนทำให้มันเทาๆและสมดุลกันดีไม่ใช่ว่าทางไหนถูกหรือว่าผิดผมเลยอยากรู้ว่าสำหรับเพื่อนๆเฉพาะตัวเราคนเดียวเนี่ยทางไหนเลวร้ายกว่ากันระหว่างเส้นทางที่ Batman ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไปกับเส้นทางที่ยังเป็นตัวเองแต่โจ๊กเกอร์กลายเป็นวายร้ายและผู้คนมากมายต้องตายครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมายอย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ